สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการหาปลาหวาแหในบนดอยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ อันนี้หวาแหแบบบ้านๆนะคะโนไม่รู้ว่าใครเคยใช้วิธีนี้จับปูจับปลาหาปลาหวาแหแบบนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเหมาะกับการหวาแหมากเลยค่ะ ไปดูกันว่าพวกเขาจะได้ปลาอะไรบ้างนะคะ ได้ปลาปลากระดิ่งเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวกลัวปลาปลามาจะกระโดดออกไปก่อน
เฮ้ย
บอกแล้วว่าทีมงานสาวๆของเราเดินป่าเก่งค่ะ ล้มได้ทุกที่พักผ่อนได้ทุกเวลานะคะ ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะรอบหน้ามาเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
ไม่มีผักหมูด้วยนะคะ
ผักกูดสวยงามตามท้องเรื่อง ข้ามมาในห้วยนะคะ วาแฮ แบบบ้านๆค่ะ
เดี๋ยวบ้าๆ
เราก็จะได้ปลาหลากหลายชนิด ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้กับนามูนาลานะคะ นี่ก็คือ
ติดต่อกับคุณยายได้ต่อกับคุณยายจะดีกว่านะ
จะเป็นผู้ช่วยให้ทุกคน มาได้เจอปลาแบบสวยๆในบนดอย หรือว่าหาปูหาปลาเดินป่า นี่เลยนะคะสองคนนี้เก่งอยู่แล้วค่ะ ไปได้ทุกที่
มานะคะรออยู่นะคะ
ส่วนแม่เป็นคนหาปลา
จุนเย่ปลาก็ถูกไล่
ถ้าหาปลาได้ ไม่เห็นวัวแหจนไม่เห็นปลาแล้วอ่ะ
เบอร์ตาลายนะคะ
นู่นไง วัวแหจนไม่เห็นปลาละ
ตาลาย
วัวแหจนไม่เห็นปลา ก็มีเพราะวันนี้แหละ
โอ้ย
สงสัยน่าจะง่วงนอนนะ
这个些， <laughs> นี่ค่ะปลาจะไปแบบนี้นะคะ
อะไรติดปลาหรือเปล่านะ
มาฝรั่ง ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไก่ยาย ไปดูยายนะคะว่าจะได้ไปหรือเปล่า
แบบไหนบ้างคะ
ปลาซู นี่เลยปลาจะเป็นอุ้ย
ส่วนใหญ่ที่นี่จะไม่ได้ปลาใหญ่ค่ะ ก็จะได้ปลาพอดีพอดีไซส์เล่นนะคะเหมาะกับการเอาไป
อืม
หมก
โอหมูจี
หมกกินค่ะ ส่วนใหญ่จะได้ปลาชนิดนี้ เยอะกว่าปลาทั่วไปนะคะ อันนี้ผู้ช่วยส่วนคุณแม่เป็นคนหัวแห
โอ้ต้องจะมาโลโลเนี่ย
ที่เราจะได้ปลาช้นิดแบบนี้
โอ ดูปลาในวันนี้นะคะ
ได้ถ้วยหนึ่งกว่าแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ว้าว ได้ปลาเยอะมากเลย วันนี้เอาไปทำอะไรกินคะ
น้ำมูคิดว่าจะเอาไปทำอะไรกิน ยังไม่หมด เมื่อกี้ไม่เห็นไง
ตัวนี้เดินป่าไม่ค่อยเป็น แต่มีหน้าที่เก็บผักกูดค่ะ
ผักกูไหมคะผักกูไหมคะกำละห้าร้อยค่ะไม่มีใครซื้อเรา
นอกจากเธอก็ไม่มีใครกินผักกูดแล้วนะมง แต่จะมีแค่อันเดียวแต่ได้ปลาเยอะมากจริงๆได้หนึ่งมื้อเลยค่ะนี่นะคะ ปลา อันนี้ใช้แหอย่างเดียวค่ะ แหอันเดียวถ้าเกิดว่าสองอันนี้จะได้เยอะขนาดไหนเราคิดดูนะคะก็วันนี้คือให้ชมบรรยากาศธรรมชาติในการหาปูหาปลาของพวกเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย